ไหม
มีไหมคะ ดูรถชมรถก่อนได้เลย ดูให้มั่นใจดูให้แน่ใจกันอีกครั้งหนึ่งได้ คุณลูกค้าขารับเลยไหมคะ
รับเปิดมาก่อนรับกดมานะ
ใช่แล้วค่ะหรือจะเสนอราคาฝากราคามาได้ค่ะ คุณลูกค้าขาส่งต่อราคามาได้เลยจะเงียบๆไม่มีราคาส่งกรรมการนะคะ
ค่ะคุณลูกค้ามาดูก่อนได้ชมก่อนได้นะ
ใช่แล้ว
ยังไงดีแจ้งมาได้แจ้งมาได้
ว่ายังไงดีคะ เท่าไหร่ดี
ราคาต้องส่งต่อมานะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีราคาส่งต่อไม่มีราคาส่งต่อกรรมการด้วย
คุณลูกค้าต้องขอราคาไว้หน่อย
เท่าไหร่ดี ถ้า27ไม่ได้อ่ะ264,000 บาท
264ค่ะ
พอจะไหวไหมราคานี้พอจะไหวไหมในราคา 264,000 บาทค่ะ
ไหวรับมาเลยนะคะลูกค้าใจบิดมาเลยนะ
ใช่ ค่ะ รับเลยไหมคะ30088ค่ะ เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ได้ลองฝากราคามาได้
ฝากราคามาก่อนไหม
มีไหมคะ มีท่านใดจะเสนอราคาฝากราคาเอาไว้มีไหม
มีไหมคะคุณลูกค้าหน้าร้านรับอยู่ไหม
ฝากไหมคะ ฝากไหมคะ
แจ้งมาได้เลยนะ
แจ้งได้เลย ถ้า 264 ไม่ได้รับไปเลยเท่าไหร่ 22 ขอบคุณมากนะคะอ่ะคุณลูกค้าขา254แล้วกันขอให้ปรับลดให้อีก
ค่ะ
10,000 บาท
อ่ะลงมาอีกหน่อยค่ะ
มา 254 ปรับลดให้ 10,000
ตอนนี้ราคาที่ 254,000 นะ
สวัสดี 30270 เพิ่งเข้ามารับเลยไหมคะ 254,000 บาท
รับเลยไหม
ขอกรรมการมาให้แล้ว ราคานี้พอจะไหวไหมคะ
จะขอให้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ พอจะไหวไหมคะ ขอกรรมการมาให้แล้วในราคานี้
ไหวรับเลยกดมาเลย
แต่ส่งต่อไปแล้วนะ202,000แต่กรรมการยังไม่อนุมัติราคากลับมาให้
จะขอราคานี้ได้เลยไหม
ใช่แล้วค่ะ ถ้าราคานี้ได้ยืนยันราคาให้กระส่งหน้าจอได้เลยนะคะ
อ่ะยืนยันมาเลยรับมาเลยกดบีกหนึ่งครั้งได้เลยนะ
มีไหมคะออนไลน์ยืนยันราคาหน่อยไหม
ยืนยันหน่อยไหมคะ
หรือจะเป็นที่ลานประมูลดีคะ
หน้าร้านให้มาเลยไหม
ให้ราคาได้เลยนะคะ สนใจยกมือชู wristband กันได้
คุณลูกค้าเมื่อสักครู่22อาจจะยังไม่ได้ขยับราคาให้หน่อยได้ไหมคะ
อีกนิดอีกหน่อยได้ไหมคะลูกค้าขา
ต้องขยับราคาให้หน่อยนะพอจะกันไหม
อ่ะ 250อ่ะ250ได้ไหม
250เอาคนส่งเรียนแจ้งแล้วนำเสนอเลย
มาปรับลดให้อีก 4,000 บาท ขอ 250,000ละกัน
250,000รับอยู่ไหมคะ4ประตูคุมแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าขาพอจะไหวไหม250,000ได้4ประตูคันนี้แม็กครบเลย4ล้อ
รับเลยไหมคะ
รับเลยไหมคะยืนยันราคาได้ไหมถ้าไม่ได้ราคานี้22ไม่ถึงจริงๆ ขอกรรมการให้แล้ว
คุณลูกค้าขอให้แล้วกับ4ประตู22ไปไม่ได้
22ไม่ถึงจริงๆ ขอกรรมการมาให้แล้ว แต่กรรมการยังไม่อนุมัติราคากลับมาให้
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้25ก่อนไหม
25พอจะไหวไหมคุณลูกค้าขา
รับไหมคะ
ไม่ไหวหรอคะลูกค้าขารับไหวไหม
รับได้ไหม
ดูชมได้นะคะ ดูให้แน่ใจได้เลย
ดูให้แน่ชัดแน่ใจกันก่อนได้เลย
30088ขาพอจะไหวไหมได้ไหม
จะไหวไหมคะ
ได้ไหมคะลูกค้าขา30088ได้ไหมคะ
ยืนยันรับเลยนะยืนยันรับมา
ใช่แล้วค่ะกดรับกดวิกดเปิดราคามาได้
มีไหมคะ
ใช่แล้วค่ะมีไหมคะ
ให้ราคาได้เลยนะ
มีไหมคะในราคา 250,000ถ้า 250,000ไม่ได้เท่าไหร่246,000
มีไหม
บาท ปรับลงมาให้อีกสักนิดนึงคุณลูกค้าขอได้ขอก่อนมาเร็ว ขอประกันก่อนเร็วๆคุณลูกค้าขา
มาเลยค่ะ
จะขอกรรมการไว้ให้246 246
246มาเลยค่ะ
มีไหมคะลูกค้าขา246,000 บาท
ได้ก่อนไหมคะ
เปิดรับราคาแรกราคาเปิดนี้ได้เลยไหม
ได้เลยไหมคะ
22ที่ให้มายังไม่ถึงจริงๆถ้าเป็น24ได้ไหม240
อ่ะ24แล้วกัน
240มีไหมคะ210,000
240,000
บาทราคานี้พอจะไหวไหม240,000 บาทเดี๋ยวให้พี่แอดมินตั้งราคาให้
เดี๋ยวพี่แอดมินตั้งราคาขึ้นให้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มีไหมคะ240,000 บาท
24แล้วนะ
รับเลยไหมคะ24ของกรรมการมาให้แล้ว
ขอแล้ว
พี่ลานขายังไงดี
ยังไงคะ
ออนไลน์สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดได้เลยขอบคุณมากค่ะ240,000ของกรรมการให้เราด้วยมากกว่านี้ฉันได้ท่านหนึ่งสู้ได้สู้เลยไม่ต้องรอเลยค่ะ240,000มาแล้วมีท่านไหนให้มากกว่านี้รีบกดรีบ bid รีบยกมือชู wristband กันได้240,000เซนเบอร์เซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสองมากกว่านี้มีไหมยังทันรีบกดได้2,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อได้มากกว่านี้ไม่ต้องรอค่ะ212,010เป็นราคาซื้อต่อ
หนึ่ง
bid ได้ไม่ต้องรอค่ะ214,000เซนบันสิบันนับหนึ่งเซนบันสิบันนับสอง
หนึ่ง น้ำสอง
2,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อ bid มาไม่ต้องรอรีบกดรีบ bid ได้ค่ะ218 250ถ้ามีรีบกดค่ะ250,000มีไหม250,000มีไหมถ้ามีกดได้ไม่ต้องรอค่ะ248ตอนนี้ค่ะ240,000ป่าผ่านเซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสองตอนนี้50ขอบคุณมากค่ะ250,000มาแล้วมากกว่านี้ฉันได้ไม่ต้องรอนะคะถ้าอีก2,000ได้กดได้ไม่ต้องรอเลยค่ะ250,000
หนึ่งน้ำสอง
252ราคาเป็นราคา212,000เซนบันสบันนับหนึ่งเซนบันสบันนับสองตอนนี้ราคาที่4,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้รีบกดรีบ
หนึ่ง น้ำสอง
bid รีบยกกันนะคะมากกว่านี้เชิญได้ค่ะ214,000เซนบันสิบันนับหนึ่ง 4,000 6,000ราคาเป็นราคา216,000ซื้อต่อ
หนึ่ง
bid ไหมกดได้มาเลยค่ะ8,000ราคาเป็นราคา60อีกสมัยไหมคะ60ได้ไหมคะถ้าได้รีบกดรีบยกกันได้เลยนะจะพลาดโอกาสค่ะ218,000เซนบันสบันนับหนึ่ง 60ขอบคุณมากค่ะ210,000เซนบันเซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสอง
หนึ่ง หนึ่งน้ำสอง
2,000ราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้212,000เซนบันสบันนับหนึ่งเซนบันสบันนับสองอีกสักไม้สองไม้กดได้
หนึ่ง น้ำสอง
bid มาแล้วขอบคุณมากค่ะ214,000เซนบันสบันนับหนึ่งเซนบันสบันนับสองสู้ไหมสู้ต่อกดได้ไม่ต้องรอ6,000ราคาเป็นราคา8,000ถ้าได้รีบกดรีบกดไม่ต้องรอเลยค่ะ216,000เซนบันสบันนับหนึ่งเซนบันสบันนับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่30088ราคาอยู่ที่266,000
หนึ่ง น้ำสอง หนึ่งน้ำสอง
บาท 8,000 มาค่ะ25870ไหมคะ30088ค่ะ3008870ขอบคุณมากค่ะ170,000เซนเบอร์เซนบันนับหนึ่งเซนบันนับสองตอนนี้ราคาที่คุณลูกค้า30088ราคาอยู่ที่270,000
หนึ่งน้ำสอง
บาท นับ3ขายค่ะ
270,000ที่ออนไลน์30088 30088ประมูลได้ 270,000 บาทขอบคุณนะคะ